ครับวันที่ 5 เดือนนี้นะฮะวันที่ 5 เดือนพฤศจิกายนก็เรียนเชิญทุกท่านครับไปที่วัดอัมพวันสิงห์บุรีนะฮะครับก็จะมีการปลุกเสกวัตถุมงคลนะฮะเราจะให้ไปดูเป็นวัตถุมงคลนะฮะซึ่งได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อจรัญนะฮะครับให้สร้างวัตถุมงคลเพื่อจะหาเงินรายได้ไปบูรณะปฏิสังขรณ์ที่วัดถ้ำ ยาคอกนะฮะครับนี่คือหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะวันที่ 5 พฤศจิกายนเวลา 12:30 นะฮะก็จะมีปลุกเสกวัตถุมงคลก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะครับเป็นวัตถุมงคลเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อจรัญนะฮะนี่คือวัตถุมงคลนะฮะเป็นรูปพระพุทธเป็นรูปนะฮะครับแล้วก็จะมีรูปเหมือนหลวงพ่อจรัญนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับไปได้เลยนะวันที่ 5 พฤศจิกายนเวลา 12:30 นะฮะครับนี่คือพระเนื้อผงนะฮะครับพระเนื้อผง เป็นพระปกโพนะฮะเป็นพระปกโพ ด้านหน้าด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อจรัญนะฮะครับก็เป็นพระเรียกว่าเนื้อผงมีส่วนผสมของผงวิเศษอิทธิเจปัทมังตีระสิงเหมหาราชและพุทธคุณนะฮะแล้วก็จะมีพระพุทธแล้วก็จะมีปิดทองนะฮะและอีกข้างหนึ่งของพ่อจรัญก็จะมีเป็นปิดเงินนะฮะปิดเงินแล้วพระพุทธก็จะปิดทองนะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยวันที่ 5 พฤศจิกายนครับก็โทรศัพท์ไปสอบถามหรือท่านจะไปบูชาวัตถุมงคลได้ที่วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรีนะฮะครับก็จะมีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังครับก็จะมานั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะนี่คือพระเนื้อผงนะฮะเป็นพระสมเด็จปกโพ ด้านหน้าจะเป็นรูปพระพุทธปางสมาธิอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหลวงพ่อจรัญนะฮะครับเป็นหลวงพ่อจรัญนะฮะเป็นผงวิเศษต่างๆที่ได้รวบรวมเอาผงอิทธิเจปัทมังตีสิงเหมหาราชและพุทธคุณนะฮะแล้วก็ยังมีมวลสารต่างๆเป็นพระผง ผงที่สมเด็จวัดระฆังวัดบางขุนพรหมที่แตกหักชำรุดเสียหายนะฮะได้นำมาเป็นส่วนผสมและก็วาดมหามงคลต่างๆนะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับวันที่ 5 หลังจากเสร็จพิธีนะฮะครับหลังจากเสร็จพิธีครับก็จะมีเปิดให้ทุกท่านได้บูชาวัตถุมงคลได้เลยนะฮะหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะครับก็จะมีหลากหลายเนื้อนะฮะครับก็นี่คือเนื้อผงวิเศษนะฮะแล้วก็จะมีอีกด้านหนึ่งก็จะองค์พระพุทธเนี่ยก็จะมีปิดทองเป็นสีเหลืองนะฮะและอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหลวงพ่อจรัญนะฮะครับก็นี่ครับก็จะมีฝังตะกรุดนะฮะฝังตะกรุดแล้วก็จะมีพระพุทธนี่จะปิดทองครับหลวงพ่อจรัญก็จะปิดเงินนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านวันที่ 5 พฤศจิกายนกับร่วมงานครับ 12.30 นะฮะจะมีพิธีที่พุทธาเทวาภิเษกนะฮะวัตถุมงคลนะฮะซึ่งพ่อ หลวงพ่อจรัญท่านได้อนุญาตครับเพื่อให้คณะจัดสร้างนี้นำเงินรายได้ไป บูรณะปฏิสังขรณ์ที่วัดถ้ำ ยาคอกนะ ครับนี่คือรูปเหมือนหลวงพ่อจรัญเป็นพระพิมพ์ปางปฐมเทศนาครับแล้วก็จะมีปกโพนะฮะครับก็จะมีทั้ง ปิดทองแล้วก็ปิดเงินนะฮะแล้วจะมีฝังตะกรุดด้านหลังด้านข้างล่างนี้จะเป็นฟางก็คือที่แสดงธรรมจักรกับพระสูตรนะฮะบ่งบอกถึงบ้านหลวงพ่อจรัญนี้ครับท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานนะฮะครับก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมากมายนะฮะนี่คือสมเด็จครับปิดทองนะฮะครับแล้วก็ยังมีมวลสารที่อยู่ด้านหน้าของหลวงพ่อจรัญนะฮะครับเบอร์โทรศัพท์ด้านหน้าท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะครับว่าวัตถุมงคลชุดนี้ครับมีอะไรที่เหลือบ้างแล้วก็วันที่ 5 พฤศจิกายนนี่ครับหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็จะเปิดให้ศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันบูชาวัตถุมงคลชุดนี้เลยนะฮะครับแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านเลยครับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดท่านที่อยากจะได้จะทำยังไงครับโทรศัพท์สอบถามไปเลยเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นอยู่หน้าจอนะฮะให้ท่านโทรศัพท์ไปสอบถามว่าวัตถุมงคลเนี่ยหลังจากวันที่ 5 แล้วเนี่ยจะท่านที่อยู่ต่างจังหวัดจะบูชาพกพาราธนาติดตัวเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างและวันที่5นะหลังจากทำพิธีเสร็จแล้วครับจะเปิดให้ทุกท่านได้บูชาไหมครับเบอร์โทรศัพท์ด้านหน้าโทรศัพท์ไปสอบถามไปเลยเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะครับหลวงพ่อจรัญนะฮะครับก็จะมีพระเนื้อผงต่างๆนี่หลายหลายพิมพ์ หลายเนื้อนะฮะพิมพ์เดียวนะฮะจะมีองค์พระเป็นปางปฐมเทศนาจะเป็นปางสมาธิจะเป็นองค์พระเงินและจะเป็นองค์พระทองนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยวันที่5นะฮะวันที่5พฤศจิกายนเวลาเที่ยง30นะฮะครับก็จะมีนางพญาครับนางพญาเป็นพระเนื้อผงนะที่รวบรวมเอาผงวิเศษอิทธิเจปัทมังตีฤสิงเหมาราชและพุทธคุณนะฮะครับก็แล้วจะมีพระสังฆจายสังฆจายก็เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะฮะครับและนางพญามีฝังก้อนเนื้ออยู่ด้านหลังนะฮะครับโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะครับก็ร่วมสมทบทุนสร้างศาลาการปฏิบัติธรรมวัดถ้ำผาคอกนะฮะเพื่อพัฒนาสอนวิปัสสนากรรมฐานแก่สาธุชนทั่วไปโดยอาจารย์หลวงพ่อจรัญเนี่ยทิฏฐธรรมโมเนี่ยเป็นองค์อุปถัมภ์พิธีพระธาตุวิเศษวันที่ 5 เวลา 12.3 นะฮะณวัดอัมพวันก็จะมีหลวงพ่อทองสุขธีระศรีโลนะฮะท่านก็จะมาปลุกเสกวัตถุมงคลครับเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นหน้าจอท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะครับว่ามีวัตถุมงคลที่เหลืออะไรบ้างนะฮะครับแล้วว่ามีวัตถุมงคลที่บางเนื้อบางพิมพ์อะไรที่หมดอยู่นะฮะครับโทรศัพท์สอบถามไปเลยเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของวัดอัมพวันหลวงพ่อจรัญสิงห์บุรีนะฮะจากวัดอัมพวันเรา